คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ที่กรุงไทเปของไต้หวันนะครับกำลังมีเมนูอาหารนะครับที่กำลังเป็นข่าวดังไปทั่วโลกในตอนนี้
ค่ะ
นั่นก็คือราเมงหน้าแมงสาบทะเลยักษ์นะครับ ซึ่งก็มีคนนะครับไปชิมกันจนร้านอาหารแน่นทุกวัน รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปลองชิมพร้อม ๆ กันครับ
กำลังเป็นข่าวดังไปทั่วโลกสำหรับเมนูราเมงแมลงสาบทะเลยักษ์ สิบสี่ ขา ของร้านราเมงบอยส์ในกรุงไทเปของไต้หวัน โดยทางร้านได้นำแมลงสาบทะเลยักษ์ที่เป็นสัตว์ทะเลเปลือกแข็งขนาดใหญ่มาโปะลงเป็นหน้าราเมง และด้วยขนาดที่ใหญ่โตของมัน จึงทำให้รู้สึกว่าเรากำลังกินแมลงยักษ์ ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ไม่ได้เห็นในอาหารที่เรากินเป็นประจำทุกวัน นับตั้งแต่ร้านราเมงบอยส์ได้เริ่มเสิร์ฟเมนูนี้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ก็เริ่มมีกระแสบอกปากต่อปาก ท่ามกลางคนที่ชอบเสาะหาอาหารแปลกใหม่ และแม้ว่าเมนูนี้จะมีราคาสูงถึงชามละ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญไต้หวัน หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท แต่ก็มีคนจองกินจนเต็มร้านทุกวัน และเนื่องจากแมลงสาบทะเลยักษ์อาศัยอยู่ในน้ำลึก จึงทำให้วัตถุดิบนี้หาได้ยาก ในแต่ละวันก็มีจำนวนจำกัด แล้วก็ยิ่งทำให้ลูกค้าอยากลองลิ้มรสราเมงชามนี้มากขึ้นไปอีก
就很像很像螃蟹加龙虾的综合体。对，就吃起来有种，你的确吃下去会有种，嗯，咬下去会有种绵密的感觉，可是又里面又还会还是会带一点 Q 弹。
ในส่วนของการทำเมนูนี้ เจ้าของร้านราเมงบอยส์บอกว่าไม่มีอะไรยุ่งยาก แค่นำแมลงสาบทะเลยักษ์ไปนึ่ง แล้วนำมาโปะลงบนชามราเมง ที่น้ำซุปทำมาจากส่วนผสมของซุปไก่ ปลาโอแห้งสไลด์เส้นกับส่วนผสมอื่นๆ ขณะที่นักชีววิทยาเตือนว่าการกินแมลงสาบทะเลยักษ์ ซึ่งไม่เคยมีใครนำมาทำเป็นเมนูอาหารมาก่อน อาจจะต้องมีการศึกษาข้อมูลให้มากกว่านี้เพราะที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครเก็บข้อมูลแมลงสาบทะเลยักษ์ว่ามีสารอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายในระยะยาว จึงควรมีการเก็บข้อมูลตรงนี้ให้ละเอียด ก่อนที่จะนำมาทำเป็นอาหาร แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบของแปลกก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรตรงนี้ เพราะมองว่าเมนูแปลกๆแบบนี้เป็นอาหารที่ชีวิตนี้คงได้ลองแค่ไม่กี่ครั้ง ไม่ได้เป็นเมนูที่กินกันบ่อยๆ